สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็มาอีกหนึ่งเครื่อง เป็นคาวาซากิ เครื่องเล็ก ปัญหาเจ้าของเดิมแกบอกว่า มันคือสตาร์ทยากแท้ ว่างั้น ก็เนี่ยเบื้องต้นที่ผมเจอก็คือ เนี่ยครับ เขาใส่คาบูเนี่ยเขาใส่ <laughs> ปะเก็นเนี่ยมันไม่ตรงรูคือตามจริงว่าเนี่ยมันจะต้อง จะต้องตรงรูแบบเนี้ย แบบนี้เนาะเนาะครับเนาะ เนี่ยเนี่ยมันจะตรงรูแบบเนี้ยเนาะ แต่บังเอิญที่เขาใส่ไว้นี่คือเขาใส่ฟิตมาทางนี้ เห็นไหมครับมันมีรอยอยู่ <laughs> รูนี่สำคัญยังไงครับนี่ โอ้ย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  ช่างหลายคนก็จะรู้เลยเนาะครับเนาะคนที่รู้แล้วก็ ก็บอกต่อๆกันไปคนที่ยังไม่รู้ก็ฟังเอาไว้เด้อครับคลิปนี้ รูเล็กๆอันนี้นี่ครับนี่ เวลาเราสตาร์ทนี่เขาจะไป เอาอากาศนี่ครับไปดูดน้ำมันไปกระพือผ่าปั๊มมันจะมีปีกๆอยู่ สองอันทางในนะครับเป็นปีกที่เสื้อแผ่นไดอะแฟรมมันนะ มันจะดูดน้ำมันขึ้นไปจุดระเบิด แต่ถ้าไปปิดเนี่ย มันจะสตาร์ทยากครับ เนี่ยถ้าไปปิดเอาไว้กันนี่มันจะไม่ดูด นี่ นี่มันจะไม่ดูดอากาศมันก็แต่ปิดรูนี่ ถ้าปิดนี่ ใครรู้แล้วก็จะรู้อยู่หรอกเนาะ ถ้าใครไม่รู้ก็อย่าไปทำเด้อครับอย่าไปหาทำ ก็ใส่ให้มันตรงเนี่ยมันก็มีรูไว้ให้นี่ เนี่ยก็มีรูไว้ให้นี่ นี่ ใส่ให้มันตรงกันให้มันตรงรู มันจะได้สตาร์ทง่ายครับ โอเคคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้เนาะเดี๋ยว ทำความสะอาดทำต่อก่อน ครับ นี่ปัญหาเส้นผมบังภูเขา บางคนก็ว่าโอ้ยล้างคาบูก็ล้างแล้วเด้อคาบูใหม่ก็เปลี่ยนแล้วเด้อทำไมก็ยังยากอีกไม่ใช่ก็ไปปิดรูมัน ไปปิดรูเนี่ยไว้นี่ไปปิดรูหน่อยนี่ไว้นี่นี่เนี่ยก็คาบูก็จะมีนี่คาบู นี่คาบูนี่ก็ให้รูมันตรงกันนี่ แค่นี้แหละเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กด หัวใจให้นำเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยอยากมีกระตังจากYouTube ก็เขาแท้ๆว่าคืออยากบ่เห็นได้จักทีว่า <laughs> เขาคือได้กันเอาได้กันเอาแต่ว่า ฉันก็คือบ่เห็นได้กับเขาจักทีเอาแค่นี้เด้อ